สบายดีพี่น้องผู้ไทย ลูกข้าวเหนียว พี่น้องมื้อนี้กับหลังจากมาเข้าแล้วก็มานึ่งข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นึ่งข้าวกินอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมีแต่มือเขาวงกับ มานึ่งกินอยู่เมืองสุรินทร์นี่แหละอาศัย หน้าพ่อใหญ่แมวเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้นี่นึ่งข้าวละ ข้าวเหนียวมาแต่เขาวงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่ นึ่งข้าวกินแลงนี่พี่น้องเอ้ยมาจุไฟเสือก่อน จุไฟเสือได้นี่ บ้านทำว่าต้องมาจุไฟเสือ เพื่อมันหอนเร็วๆมันอย่างสุกเร็วๆนี่ หนึ่งข้าว หนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ลูกข้าวเหนียว นี่ อีสานบ้านเฮานึ่งข้าวเหนียวอยู่นี่แหละ อยู่ข้างบ่อป่านะมึงเนี้ยป่ากับบอนบุยบุยพี่น้องเอ้ยนี่บุย บอนบุยบุยพี่น้องเออ จากน้อยนี้ละเฮายังละกินข้าวแรงมื้อนี้ ยังเหลือลาบป่าสู่พี่น้อง ลาบป่า อืม อีสานบ้านเฮา วิถีชีวิตอีสานเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ โอ้ได้การเลย เสื้อน้ำมอนึงหลายบ่มันยังกนานสุกใช่เนาะพี่น้อง โอ้ยอายขึ้นแล้วพี่น้องจะนอนกระเด็ด ซอยปลาโมยแล้วพี่น้องเอ้ยอืม อ้าวสำนี้ละ